สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องชายสามเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาดู ตู้แอร์ของ DC 93 อันนี้ 93 ไม่มีอุ้มนะครับ อันนี้เป็นรองกระสอบ แต่ก็อยากติดแอร์ครับ ปีหน้าถึงจะซื้ออุ้มใส่ ปีหน้าจะลงอุ้มของ105ครับ บางคนถามว่าทำไมไม่เอาอุ้มที่มันมาสำเร็จรูปของ 93 เลย คืออุ้มของ 93 มันเล็กนะครับ มันเท่ากับ 70 อะ โดยตัว 93 อะมันใหญ่ แล้วถ้าใส่อุ้ม 70 รู้สึกว่ามันจะเต็มเร็วไปหน่อย แล้วอีกอย่างราคามันแพงครับ ก็เลยคิดว่าจะมาซื้อเอาข้างนอก มาครับวันนี้มาคุยเรื่องตู้แอร์ดีกว่า นี่ก็ตู้เปล่าครับ ยังไม่ได้ติดแอร์ อันนี้ก็ของมาถึงแล้วนะฮะ มาถึงเมื่อกี้ ชุดแอร์ อันนี้ไม่มีสายนะครับ ต้องมาเดินสายเอง ผมเลือกใช้คอยล์ร้อนพัดลมเดี่ยวนะฮะ ก็คิดว่าพัดลมเดี่ยวมันก็น่าจะเกินพอแล้ว เพราะว่า โดยความกว้างของตู้แอร์มันไม่ได้กว้างอะไร ชุดนี้ก็อยู่มัน 7,000 7,500 ครับ พร้อมส่ง เก็บเงินปลายทาง ส่วนคอยล์ร้อนของตรงนี้นะฮะ จะติดไว้ตรงนี้เลย คล้ายๆคล้ายๆกับของศูนย์เลย ติดไว้ข้างๆ อันนี้สีผมทาเอานะครับ มันไม่ได้พ่น ถ้าพ่นมาอาจจะเนียนกว่านี้ ถ้าพ่นผมก็ต้องปิดพวกเนี้ย ต้องบังไว้ ไม่งั้นสีละอองสีจะไปโดน ก็เลยเลือกที่จะทาเอา เดี๋ยวค่อยขัดกระดาษทรายแล้วลงเคลือบเอาครับ เดี๋ยวมันก็เนียนเอง มาดูภายในกัน ภายในก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะครับ อันนี้ใส่แค่แผ่นฉนวนกันความร้อนไว้ก่อน ส่วนหน้าต่างฝั่งนั้นเปิดได้นะฮะ ทำไว้เปิดได้ ไม่รู้ว่าเปิดไว้ทำไม ส่วนข้างหลังนี่ก็ตรงนี้จะติด คอยล์เย็นนะฮะ ติดพัดลมแอร์ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็ว่างๆหน่อย ทำให้มันกว้างเข้าไว้ ส่วนตัวคายข้าวนะครับ ที่มันอยู่ข้างนอก ผมก็เสริมเข้ามาให้มันอยู่ข้างใน เห็นไหมฮะ จะได้สะดวกสบายครับ ไม่ต้องเปิดหน้าต่างออกไป ไม่ต้องเปิดหน้าต่างออกไปเอาลมร้อน ก็คือย้ายพวก control พวกนี้มาไว้ข้างในให้หมด เวลาข้าวติดคอติดอะไรจะได้ไม่ต้องเปิดกระจกเปิดหน้าต่างนะฮะ มุมมองภายในก็กว้างครับ อันนี้ระบบประตูครับ ประตูทำเอง นี่นะฮะ แน่นครับ ผมไม่ได้ใช้ลูกยางนะขอบประตูเนี่ย ให้ดู ขอบประตูผมใช้เป็นเหล็กฉากนะครับเหล็กฉาก เล็ก พอปิดเข้าไปมันก็จะสนิทพอดี แทบจะไม่มีรอยห่างนะ อะคริลิกผมซื้อมาแผ่นเดียวครับพอดีเลยลงตัวพอดี เหลืออยู่แผ่นเดียวครับเหลือแผ่นนิดเดียวเหลือแค่เนี้ย เนี่ยเห็นไหมที่มันเหมือนกระดานอัดเนี่ยเหลือแค่เนี้ยครับ ที่เหลือผมใส่ไปหมดเลย ก็ลงตัวพอดี จอดครับรถดำรถแมคโครจอดวันนี้ ไม่มีงานก็จอดแล้วก็ทำทุกเกี่ยว อันนี้ยังไม่ขยายปากครับทุกอย่างยังเป็นเดิมๆอยู่ ปีนี้จัดเต็มครับ เริ่มแรกจาก ทำตู้ก่อน รู้สึกว่าตู้รุ่นนี้จะหนักนะฮะ ว่าตู้รุ่นนี้มันยาว นะครับข้างบนก็ ทำหมวก ใส่บังแดดนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยวจะมีต่อ ข้างล่างลงมาอีก นะครับจะพาเดินดูรอบๆ เดี๋ยวปิดประตูนะ เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะฮะโอ้ย้อนแสง นี่ฮะดูข้างหน้า มันก็จะรกๆหน่อยนะฮะ ดูข้างหน้า ส่วนตัวนวดเปิดไว้เฉยนะครับไม่ได้ทำอะไรหรอกเปิดไว้เฉยไม่ให้หนูเข้าไปอยู่ให้มันอยู่โล่งๆเนี่ย ก็ ล้างไม่ทั่วถึงครับมีข้าวมีอะไรลงเรืออยู่จากทำงานปีที่แล้ว มาเดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง หลังตู้ นี่ฮะหลังตู้ แอร์ ประมาณนี้ครับ หลบกรองอากาศหลบกรองแก้ว ส่วนตัวนี้ก็เปิดปิดได้ครับ อันนี้ยังไม่ใส่กรอนนะฮะยังคิดไม่ออกว่าจะทำกรอนสูตรไหนดี แต่จะไม่ใส่กรอนบ้านแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นหลังคา หลังคานี้ก็จะเป็นหลังคารถตู้ครับ พอดีว่ารื้อรถตู้แล้วเหล็กมันเหลือ ผมซื้อเหล็กไปทั้งหมดไม่ถึง 2,000 นะครับ ส่วนมากก็หยิบจับเหล็กที่กองไว้รอบๆบ้าน เนี่ยครับเหล็กที่ทำโรงรถ เหลือๆก็จับมาใส่จับมาใส่ น้ำหนักนี่ก็ หนักเอาเรื่องนะครับ เฉพาะตู้นี้น่าจะเกือบ300 โล โอเคครับเดี๋ยวลงไปข้างล่าง คนถามมาว่า 93 มีข้อเสียอะไรไหม 93 มีข้อเสียตรงคอลำเลียงครับ โซ่คอลำเลียงมันยาว ยาวและหย่อนง่ายครับ แต่การกลืนข้าวนี่ยกให้มันเลย สุดยอด ไม่มีติดคอครับรุ่นนี้ ส่วนอย่างอื่นก็โอเคครับ ผ่านรุ่นนี้น่าใช้ แรงดีมาก ข้ามคันนาไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ครับ ดันไฮอย่างเดียว ลุยโลมเลยดันไฮอย่างเดียว ช่วงล่างใหญ่ครับรุ่นนี้ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดละ เดี๋ยวเจอกันอีกที EP 2 ก็น่าจะเป็นติดแอร์ตกแต่งภายในเรียบร้อย ส่วน EP นี้ก็ให้ดูแค่ตู้เปล่าไปก่อนนะฮะ อันนี้ให้เด็กๆเขาทาสีครับ มันเลยจะเยิ้มๆหน่อย นิยมงานสร้างครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ คลิปไปเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ